การทำกระเพาะหมูนี้ก็คือการเตรียมดินเพื่อเก็บสะสมอาหารไว้ให้พืช ขั้นตอนต่อไปก็เอาวัสดุที่เราเตรียมมาเนี่ยเขี่ยลงมาเลยครับเหยียบลงไปหน่อย หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็โรยโบคาชิเป็นจุลินทรีย์แห้งมีคุณภาพคือกลบเลยครับ เอาดินที่ขุดขึ้นมาเนี่ยกลบลงไปเลย นี่แหละคือเป็นการเก็บสะสมอาหารให้เป็นปุ๋ยให้มีคุณภาพดีครับ
สวัสดีครับ ผมท็อปจากเพจแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับสำหรับวันนี้นะครับจะพาไปดูขั้นตอนการทำกระเพาะหมูครับ เป็นเทคนิคจากอาจารย์สุทัศน์รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นเราไปรับชมกันเลยครับ อาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมสุทัศน์ อุพลเถียรครับ วันนี้จะมาสาธิตในการทำกระเพาะหมูครับ
กระเพาะหมูคืออะไรครับอาจารย์
ครับคำว่ากระเพาะก็หมายความว่าเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่เก็บอาหารไว้นะครับ เปรียบเทียบกับต้นพืชครับ เพราะฉะนั้นการทำกระเพาะหมูนี้ก็คือการเตรียมดินเพื่อเก็บสะสมอาหารไว้ให้พืช
ก็เหมือนกับกระเพาะของหมูถูกต้องไหมครับ
ครับ ก็เหมือนกับกระเพาะของหมูครับหรือเรียกง่ายๆก็คือธนาคารอาหารพืชนั่นแหละครับคือเราเก็บสะสมอาหารไว้ให้พืชเพื่อที่จะได้เลี้ยงพืชให้เจริญเติบโตใช้เวลานานครับแล้วก็ประหยัดปุ๋ยด้วยครับ
สามารถให้อาหารพืชได้นานเท่าไหร่ครับสำหรับกระเพาะหมู
ครับ เอ่อเมื่อเราทำครั้งหนึ่งแล้วสามารถใช้เป็นปีครับโดยไม่ได้ต้องใส่ไม่ต้องเติมปุ๋ยอะไรทั้งสิ้น พืชมันจะดูดกินอาหารในในกระเพาะหมูนี้ เป็นเวลาหนึ่งปีครับพืชจะงอกงามดีเราไม่จำเป็นจะต้องใส่ปุ๋ยอะไรเติมไปอีกครับ ครับอุปกรณ์ที่สำคัญก็คือเศษฟางครับที่นี่มีเยอะเราก็เอามาจากไร่นาเนี่ยแหละเขาเอาขึ้นมานอกจากนี้ก็มีปุ๋ยคอกหนึ่งถุงแล้วก็ปุ๋ยหมัก อีกหนึ่งถุงครับนอกนั้นก็มี อี เอ็ม อี เอ็ม มาเป็นตัวย่อยสลายกากน้ำตาลแล้วก็ปุ๋ยหมักน้ำครับปุ๋ยหมักน้ำที่ทำมาจาก เนื้อปลาสดนะครับอันนี้มีประโยชน์ทางด้านเพิ่มโปรตีนให้แก่ต้นพืช ครับที่นี่ก็จะเห็นว่าเป็นร่องครับขุดเป็นร่องในร่องนี้เราก็จะนำอาหารของพืชเช่นพวกเศษฟางข้าวหญ้าแห้งใบไม้แห้งเหล่านี้ลงไปแล้วก็เอาปุ๋ยที่เตรียมมาเนี่ยโรยแล้วก็ลดด้วยน้ำหมักชีวภาพแล้วก็กบดินไว้เพื่อที่จะให้ปุ๋ยเหล่านี้ทำงานย่อยสลายเป็นปุ๋ยของพืช แล้วก็ขุดร่องเลยครับไม่ต้องลึกนะครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรกว้างประมาณ สี่สิบ เซนติเมตรก็พอคือว่าเราอยากจะปลูกพืชตรงนี้แหละเราก็จะทำกระเพาะหมูไว้ก่อนอันนี้คิดว่าจะปลูกถั่วฝักยาวแถวเดียวเราก็ทำยาวอย่างนี้เลยถ้าท่านไหนอยากจะปลูกพืชยืนต้นก็ขุดหลุมเลยครับทำกระเพาะหมูเป็นหลุมเลยอันนี้ยกตัวอย่างว่าเราจะปลูกถั่วฝักยาวแถวยาวครับต้องทำอย่างนี้ขั้นตอนต่อไปก็เอาวัสดุที่เราเตรียมมาเนี่ย เขี่ยลงมาเลยครับเขี่ยลงมาเลยแล้วก็เหยียบลงไปหน่อยครับคือเอาวัสดุลงไปก่อนครับ นี่คือ ขั้นตอนที่สองครับ เมื่อเอาวัสดุฟางแห้งลงแล้ว เราก็รดน้ำหน่อยครับเพื่อจะให้ฟางนี้มันอ่อนตัวลง ครับให้ความชุ่มชื้นก่อน รดให้ทั่วเลยครับ หลังจากรดน้ำฟางให้ชุ่มแล้วก็โรยด้วยปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักครับ แล้วก็โรยด้วยปุ๋ยคอกอีก ก็โรยทับอีกครับ หลังจากโรยปุ๋ยคอกและปุ๋ยหมักลงบนฟางแล้วครับเราก็รดน้ำให้ความชุ่มชื้นหน่อยครับ รดน้ำ เมื่อรดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องรดราดด้วยน้ำหมักชีวภาพอีกครั้งหนึ่งครับประมาณครึ่งแก้วครับ อันนี้เป็นน้ำหมักที่ทำมาจากปลาสดเลยครับเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มโปรตีนภาพเพิ่มไนโตรเจนฟอสฟอรัสให้แก่ปุ๋ยให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นครับและก็ติดตามไปด้วยนะครับอันนี้จุลินทรีย์แห้งครับเราไม่ใช้ตลอดเลยจุลินทรีย์แห้งใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์สองสัปดาห์มันถึงจะย่อยสลายหมดอันนี้เรานำมาเป็นตัวอย่างนะครับหลังจากทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็โรยโบคาชิลงไปเลย โบกาชินี้มีประโยชน์มากครับเป็นจุลินทรีย์แห้งมีคุณภาพจะไปช่วยย่อยสลายช่วยน้ำหมักชีวภาพอีกครั้งหนึ่งทำให้มีการย่อยสลายได้เร็ว ถึงขั้นตอนสุดท้ายครับคือกลบเลยครับเอาดินที่ขุดขึ้นมาเนี่ยกลบลงไปเลย นี่แหละคือเป็นการเก็บสะสมอาหารพวกน้ำหมักชีวภาพจุลินทรีย์แห้งเหล่านี้จะไปย่อยสลายพวกเศษฟางพวกปุ๋ยต่างๆเหล่านี้ ให้เป็นปุ๋ยให้มีคุณภาพดีครับต้องทำไปหมดเลยครับเราปลูกถึงไหนก็ทำกระเพาะหมูไปสุดเลยครับ
อาจารย์ครับหลังจากที่เราทำเสร็จเราใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ครับกว่าจะสามารถใช้ตรงนี้ได้
ครับจะสามารถปลูกพืชได้ก็ต่อเมื่ออาหารของพืชอยู่ใต้หลุมนี้มันย่อยสลายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กินเวลาประมาณสองสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนนะครับถ้าเรายังไม่มีต้นกล้าเราก็เก็บไว้เป็นเดือนสองเดือนก็ไม่ไม่เสียหายอะไรครับเก็บไว้นานๆเราอยากจะปลูกวันไหนมาปลูกตามนี้เลยครับถ้าอยากจะปลูกเป็นแถวก็ขุดเป็นร่องถ้าอยากจะปลูกเป็นเป็นหลุมเราก็ขุดเป็นหลุมแล้วก็ทำวิธีเดียวกันนี้ครับ
ก็คือปลูกตรงที่ทำเลยใช่ไหมครับ
ปลูกตรงที่ทำนะครับ ประโยชน์ของกระเพาะหมูก็คือความจำเป็นในการทำกระเพาะหมูเราใส่ปุ๋ยเนี่ยใส่ปุ๋ยแต่ละครั้งถ้าเราใส่อย่างนี้ต้นมะละกอประโยชน์ของปุ๋ยนี่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้นมะละกอของเราจะสามารถดูดซับอาหารจากปุ๋ยนี่เข้าไปได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ของปุ๋ยต้นไม้ของเราสามารถดูดได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปไหนครับหนึ่งเวลาฝนตกมันก็ชะปุ๋ยหนีผู้ที่งอกงามก็คือต้นหญ้าใกล้ๆครับหรือถูกแดดถูกลมพวกปุ๋ยที่เราใส่ลงไปนี้มันก็เสื่อมคุณภาพไปตามระยะเวลาครับแต่ถ้าเราทำอย่างนี้ ดินกลบไว้แล้วถูกฝนถูกอะไร ลงมามันก็จะไม่หนีไปไหนแล้วก็กันพวกแดดพวกลมอะไรพัดมาปุ๋ยอยู่ข้างล่างมันก็ไม่เสื่อมสภาพไปไหนเพราะฉะนั้นใส่ร้อยเราก็ได้เต็มร้อยเลยเป็นการประหยัดปุ๋ยแล้วก็เป็นการสร้างอาหารไว้ให้พืชกินได้นานๆครับนี่คือประโยชน์ ครับเมื่อเรากลบดินเรียบร้อยแล้วถ้าเก็บไว้นานๆถูกฝนถูกอะไรดินมันก็ไหลรวมกันเลยไม่รู้ว่าตรงไหนเราทำกระเพาะหมูไว้เพราะฉะนั้นต้องทำสัญลักษณ์ไว้ก่อนปักไม้ไว้ก่อนครับถูกฝนถูกอะไรดินมันเริ่มไหลรวมกันแล้ว เราก็จะรู้ว่า ตรงไหนเราทำกระเพาะหมูไว้ ครับ การทำกระเพาะหมูนี้ก็เป็นการรักษา คุณภาพของปุ๋ยไว้ให้พืชเป็นวิธีที่ดีวิธีหนึ่งครับแทนที่เราจะใส่อย่างนี้พืชมันรับไปแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราทำกระเพาะหมูนี้อาหารธาตุอาหารอยู่ในดินหมดเลยเวลาเราปลูกพืชลงไปพืชจะสามารถใช้อาหารที่เราเก็บสะสมไว้ในกระเพาะหมูนี่มาเลี้ยงลำต้นเลี้ยงดอกเลี้ยงใบให้เจริญเติบโตครับเป็นการประหยัดแล้วก็พืชก็ได้รับประโยชน์จากอาหารในกระเพาะหมูได้เต็มที่เพราะฉะนั้นเกษตรกรท่านไหนสนใจอยากจะลองทำดูท่านอยากจะปลูก พืชยืนต้นก็ยิ่งดีครับพวกลำไยทุเรียนอย่างนี้ลองดูครับทุเรียนปลูกยากใช้วิธีกระเพาะหมูลองดูวิธีเดียวกันนี้ครับทำกระเพาะหมูไว้เป็นเดือนเลยครับเป็นเดือนถึงค่อยมาปลูกพืชยืนต้นก็ดีครับครับ